สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเด็กหนุ่มไม่มีเงินซื้อรถต้องเดินส่งอาหารตามบ้านโซเชียลแห่สงสารจับใจเรื่องราวของหนุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยชาวมาเลเซียที่ชื่อว่าโรนัลโจเซฟวัย 22 ปีซึ่งฐานะทางบ้านค่อนข้างลำบากรายได้เดียวของที่บ้านก็คือเงินเกษียณของคุณพ่อที่ต้องเลี้ยงดูคนทั้งครอบครัว8ชีวิตทำให้เขาต้องดิ้นรนหาเงินค่าเล่าเรียนและเงินใช้จ่ายส่วนตัวดังนั้นใน1สัปดาห์เขาต้องหาเวลาว่างออกมาเป็นพนักงานส่งอาหาร3วันวันละ7ชั่วโมงเพื่อนำเงินบางส่วนหักค่าใช้จ่ายแล้วส่งกลับไปให้ที่บ้านเพื่อจุนเจือครอบครัวด้วยเนื่องจากนายโรนัลไม่มีเงินแม้กระทั่งจะซื้อรถจักรยานจึงต้องใช้2เท้าเดินส่งอาหารแม้ว่าจะต้องใช้เวลานานมากแต่เขาก็ไม่เคยย่อท้อโรนัลกล่าวว่าหากเขามีจักรยานก็จะสามารถส่งออเดอร์ได้มากกว่านี้และจะมีรายได้มากกว่านี้สิ่งที่เขากำลังทำอยู่นี้นับว่าไม่ง่ายเลยที่คนคนหนึ่งจะออกมาหารายได้เสริมโดยไม่มีเงินทุนถ้าวันไหนฝนตกพายุเข้าก็ยิ่งลำบากไปกันใหญ่เขาบอกว่าเขาเคยรับออเดอร์ที่ต้องเดินไกลกว่า10กิโลเมตรเลยก็มีแต่ก็มีลูกค้าบางคนรู้ว่าเขาเดินมาส่งก็รู้สึกสงสารให้ทิปเขาไปเล็กน้อยบางคนพอรู้ว่าเขาดิ้นรนทำงานก็ไม่ว่าหากเขามาส่งสายหลายคนสงสัยว่าต้องเดินระยะทางไกลขนาดนี้ไม่รู้สึกเมื่อยขาบ้างหรอเคยท้อและไม่อยากทำต่อไปไหมแต่เขาบอกว่าในความคิดของเขาจะท้อไม่ได้และเขาจะไม่ยอมถอยอาจมีบ้างที่เมื่อยขาแต่ก็ต้องทำและเริ่มชินแล้วเขาเล่าให้ฟังว่าในแต่ละเดือนเขามีรายได้ประมาณ 400-500 ริงกิตหรือประมาณ 3,000 ถึง 3,700 บาทก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่ได้รับแรงบันดาลใจจากชีวิตของเขาบางคนก็ยื่นมือเข้าไปช่วยและขอที่อยู่หรือเบอร์ติดต่อของหนุ่มนักศึกษาคนนี้เพื่อจะส่งจักรยานให้เขาได้ใช้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ